งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
หนึ่งผู้นำสำคัญอันเยี่ยมยอด ผู้ถ่ายทอดพื้นฐานการศึกษา โดยมุ่งมอบสารพันแห่งปัญญา ตลอดมาถึงสามสิบสามปี โรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาท ทุกศิลศาสตร์ท่านสร้างสมหน้าที่ จนชำนาญการพิเศษเพราะเหตุนี้ ผู้ทรงค่านามชาลีสุขสบาย
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นายชาลี สุขสบาย เกิดเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากสถาบันมหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้สมรสกับนางพัชรี สุขสบาย ตำแหน่งครู วิทยฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท ประวัติการทำงาน เข้ารับราชการในตำแหน่งครู จำนวน ห้า ปี และดำรงตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียน จำนวน ยี่สิบแปด ปี วิทยฐานะชำนาญการพิเศษจนถึงปัจจุบัน นับอายุราชการได้ สามสิบสาม ปี
และได้ทำภาระ
คุณครูศิรตีชัยเดช ผู้ชำนาญการพิเศษในการสอน ผู้เชี่ยวชาญภาษาไทยทุกวรรคตอน ผู้อาทรศิษย์รักประจักษ์ใจ ยี่สิบหกปีผ่านนานนักหนา คุณความดีทรงคุณค่าแม้วันไหน ครูนักเรียนล้วนจดจำอยู่ร่ำไป ท่านผู้ให้ชีวิตจิตวิญญาณ
ภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางศิรตรี ชัยเดช เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง อายุ หกสิบ ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต เอกภาษาไทย จากสถาบันมหาวิทยาลัยครูพระนครศรีอยุธยา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้สมรสกับนายจรัญ ชัยเดช โดยมีบุตรธิดาร่วมกันหนึ่งคน ประวัติการประกอบอาชีพ เริ่มเข้ารับราชการครั้งแรก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบแปด ในตำแหน่งครู โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ชัยนาท จนถึงปัจจุบันในตำแหน่งครู โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ นับอายุราชการได้ ยี่สิบหก ปี ด้านรางวัลและความภาคภูมิใจ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รับโล่รางวัลครูดีศรีราชประชานุเคราะห์ จากหน่วยงาน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ คติประจำใจในการทำงาน ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
แม่ครัวคนดีวันนี้จะแกงอะไร บอกหน่อยได้ไหม เย็นนี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอ
อีกท่านหนึ่งทั่วไป ได้ปรากฏ คอยปรุงรสข้าวปลาและอาหาร เหล่านักเรียนอิ่มหนำสุขสำราญ ทั้งข้าวหวานครบเครื่องในเรื่องนี้ ชัญญพักอยู่เย็นเด่นฝีมือ เรื่องลือชื่องดงามตามวิถี ทุกผลงานที่ผ่านมาบรรดามี สามสิบปีคงไว้ให้ จดจำ
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางชัญพักตร์ อยู่เย็น เกิดเมื่อวันที่ สี่ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม อายุ หกสิบ ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากสถาบันการศึกษานอกระบบบ่อแร่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้สมรสกับนายนิรันดร์ อาจละออ โดยมีบุตรธิดาร่วมกัน สาม คน ประวัติการประกอบอาชีพ เริ่มเข้ารับราชการครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในตำแหน่งแม่บ้านสอง ทำหน้าที่คนครัว สถานที่ทำงาน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก จังหวัดชัยนาท จนถึงปัจจุบัน นับอายุราชการได้ สามสิบ ปี คติประจำใจในการทำงาน รักนักเรียนดุจลูกหลาน สร้างสรรค์งานด้วยความจริงใจ
แม่ครัวจ๋า
ไม่อยากจะจ๋า
แม่ครัวจ๋า
ไม่อยากจะจ๋า
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาวราชประชาสี่หกแถมด้วยอนุบาลเมืองชัยนาทนะคะ ก่อนอื่นก็ ขอขอบคุณคณะแล้วก็ทีมงานที่จัดให้มีงานวันนี้ขึ้นมานะคะแกนหลักแกนนำก็ คุณครูสมพรนะคะขอขอบคุณมากพี่น้องที่แสนดีของพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ก่อนนะคะ และจากนี้ก็ จะขอกล่าวถึง ท่านผู้เกษียณนะคะคนแรกก็จะเป็น คนใกล้ใกล้ตัวนะคะท่านผอ.ชาลีสุขสบายนะคะก็ จากวันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิของครอบครัวนะคะต่อจากนี้ก็กลับบ้านเรารักรออยู่เมียคนนี้รออยู่นะคะจะดูแลอย่างดีค่ะและอย่าลืมดูแลเมียให้ดีที่สุดด้วยนะคะและส่วนพี่ตีพี่พงศ์ก็ขอให้มีความสุขในวัยเกษียณชีวิตเกษียณนะคะก็ อย่าลืมกลับมาเยี่ยมราชประชาสี่หกแล้วก็พวกเราพี่ๆน้องๆนะที่อยู่ร่วมกันมา หลายสิบปียี่สิบกว่าปีขึ้นไปนะคะ เรามีความรักความผูกพันที่มีให้กันก็ขอให้รักกันตลอดไปอย่างนี้นะคะและขอให้มีความสุขในวัยเกษียณรวมทั้งพี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้ด้วยขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ถึงอีกวาระหนึ่งนะคะวาระเกษียณอายุราชการนะคะในรอบในปีนี้ก็จะมีพี่ๆของเรานะคะที่เกษียณอายุราชการจำนวนสามท่านเป็นพี่ที่เราเคารพรักนะคะ ทั้งสามท่านประกอบด้วยท่านผอ.ชาลีสุขสบายนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองชัยนาทนะคะท่านคุณครูศิรตีชัยเดชนะคะคุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบหกจังหวัดชัยนาทแล้วก็คุณพี่ชัญญพักษ์ อยู่เย็นนะคะหรือพี่พงษ์ของเรานะคะเป็น แม่ครัวที่ อยู่กับเรามา ยาวนานนะคะ สำหรับท่านผอ.ชาลีนะคะเป็นพี่ที่ ดูแล แล้วก็อยู่กับพวกเรา นะคะราชประชานุเคราะห์มานานนะคะเหมือนเสมือนเป็นบุคลากรของเราอีกท่านหนึ่งนะคะเป็น พี่ที่ดูแลน้องๆนะคะให้ความรักความอบอุ่นนะคะเหมือนพี่ชายนะคะเป็นที่เคารพของน้องๆทุกคนนะคะครั้งนี้ก็จึงมีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่จะตอบแทนที่จะจัด งานให้ในครั้งนี้นะคะ สำหรับคุณครูศิรตีนะคะ ชัยเดชนะคะ คุณครูศิรตีนี่เป็นครูที่สอนในระดับประถม ศึกษาแล้วก็เป็นผู้ เป็นครูที่มีคุณภาพนะคะสอนนักเรียนในระดับประถมให้อ่านออกเขียนได้มานะคะนับ เวลาเป็นสิบปี นะคะที่อยู่ร่วมกันมานี่ก็น่าจะยี่สิบสามปีนะคะกับคุณครูศิรตีเป็นครูที่ เต็มเปี่ยมไปด้วย คุณค่านะคะ สำหรับคุณพี่ ชัญพักนะคะหรือพี่พงษ์ของเรานะคะขออนุญาตเรียกพี่พงษ์นะคะเพราะว่าอยู่กันด้วยกันมานานนะคะตั้งแต่มาบรรจุก็เจอพี่ค่ะพงษ์เลยนะคะ พี่พงษ์ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะดูแลเด็กๆโดยการประกอบอาหารในเรื่องของความเป็นอยู่อาหารการกินนะคะให้ลูกๆของเรานะคะแล้วก็มีความรักและผูกพันกับครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะคะเปรียบเสมือนพี่คนหนึ่งนะคะที่อยู่ด้วยกันมานะคะในวาระ ที่จะต้องเกษียณอายุราชการทั้งสามท่านนะคะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งหลาย ให้ปกปักนะคะแล้วก็คุ้มครองพี่ทั้งสามท่านนี้นะคะให้สุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจแล้วก็มีความสุขตลอดไปค่ะ
ในโอกาสวันเกษียณอายุราชการนะคะ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ หนูขออวยพรให้พี่ทั้งสามคนนะคะ ท่าน ผู้อำนวยการชาลีสุขสบาย คุณครูศิรตีชัยเดช คุณพี่ชัญพักอยู่เย็นนะคะ มีความสุขหลังวันเกษียณนะคะ จากที่อยู่ด้วยกันมานานนะคะ ก็รู้สึกได้ว่าได้รับความรักจากพี่ทั้งสามคน เป็นอย่างมากนะคะ หนูก็ขอให้พี่ เอ่อ ได้ ได้ ได้พักผ่อนนะคะ อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ อย่าลืมมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ